ตำมะม่วงครับ อันนี้คั่วแมงนูน หน่ออั่วครับ หรือว่าหน่อส้ม
หน่อไม้ดองจิ้ม แล้ว เอา
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ Maxtime Channel นะครับ วันนี้เรามานี่ดีกว่าครับ เป็นมะพร้าวไฟนะครับ ก็ทำการปอกมะพร้าวนะครับ เอาน้ำแล้วก็เนื้อครับ
กินให้เสียกินไม่ได้ เละมะพร้าว แช่น้ำกินกันอร่อย
ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิด ระลอกใหม่นะครับ เป็นรอบที่3นะครับ ก็อยู่บ้านกับครอบครัวครับ ไม่รู้จะทานอะไรนะครับ ตอนนี้หาอะไรเย็นๆชุ่มฉ่ำมากินกันดีกว่านะครับ ก็ได้มะพร้าวไฟมานะครับ แล้วก็ปอกเอาน้ำนะครับ แล้วก็ขูดเอาเนื้อนะครับ ถ้าเกิดให้ดีนะครับ ก็เอาข้าวเหนียวครับ มา กินร่วมนะครับ ทางภาษาเหนือเขาก็ ใช้ ภาษาที่เรียกว่าเอาข้าวเหนียวมาโสะกับน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็กินกับเนื้อมะพร้าวนะครับ อร่อยฉ่ำนะครับ ตอนนี้เราก็ช่วยกันขูดเอาเนื้อมะพร้าวออกมาก่อนนะครับโดยใช้ช้อนแกงเนี่ยนะครับ
ของอร่อยต้องใจเย็นๆ
ค่อยๆขูดออกมา ขูดเอาเป็นแผ่นบางๆนะครับ
<coughs> ก็ไม่เป็นไรเอาไป มันก็เอาไปหาฝรั่งก็ไม่ ได้ก็ไปหา
ตอนนี้ขูดเนื้อมะพร้าวเสร็จแล้วนะครับ
แทนที่จะกินได้
ก็ได้มาแล้วครับ
หวานหอม
เนื้อมะพร้าวนะครับ ที่อยู่ในน้ำมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวไฟ ตอนนี้มาถึงห้องครัวนะครับ ก็ยกน้ำมะพร้าวนะครับ ที่มีเนื้อมะพร้าวอยู่นะครับ ก็ ตักแบ่งนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ข้าวเหนียวนะครับ
หนออัว
ผสมหรือว่าโซะลงไปนะครับ กินพร้อมกันเลยนะครับ
พวกแมงนูน
ทานเป็นมื้อเที่ยงครับ อร่อยเหาะเลย
แบบนี้
อากาศแน่ร้อนอย่างนี้นะครับ เราก็ ต้องทานอะไรที่มันหวานๆเย็นๆนะครับ เพื่อความชื่นใจ ใครอยากจะลองนะครับ ก็ที่บ้านมีมะพร้าวนะครับ ก็มาปอกได้นะครับ หรือว่าไม่มีก็ไปหาซื้อตามท้องตลาดได้นะครับ ปอกน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวนะครับ แล้วก็ผสมกับข้าวเหนียวนะครับ กินพร้อมกันนะครับ สดชื่นอย่าบอกใครเลยนะครับ นอกจากมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ที่มีมะพร้าวอยู่นะครับ ก็ นี่นะครับเป็นตำมะม่วงนะครับ ก็จะมีคั่วแมงนูนนะครับ แล้วก็จะมีหน่อไม้ดองนะครับ หรือว่าหน่อส้ม นะครับจิ้มกับน้ำพริกอร่อยเหาะเลยนะครับ โอเค ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ